แต่ไม่ได้ช้ามาก
เออ
เนี่ยแหละ ออกแล้ว
ตัวขี้โกงมั้งเดี๋ยว
ถ้าได้ค่ามันก็ขี้โกงนะ
เอ้ย
ได้อยู่แล้ว มันอะ
<laughs>
<laughs>
กูเล่นอะไรดีวะเนี่ย
เล่นดีกว่า
โน
อ้าวชนเหรอ
แกพรากทุกอย่างของฉันไป
กิชชี่สายถือไอเทมมันจะปั่นปะวะ
มันถือของป่าสามชิ้นเนี่ยสนุกดีตอนที่เล่นกันนะ
กูบอกอาร์มเองอะว่ามันถือได้ เฮียโคตรเฮีย
แบบถือดูดเวลถู
ถึงเงิน
ทุกอย่าง
หาเล่นเอาชนะแล้วกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยชนะอะไรไม่มี
เออ <laughs> อย่าจับหมีอะดิจับหมีแล้วมัน
โอ้อดเล่นเลยที่
เถื่อนอะดิ
ต้นไม้เหรอต้นไม้
กูเล่นอะไร
เอามาเลย
ได้แหละลองดูแล้วกัน
จับผี
เฮ้ยท้านายไม่เล่นทุบคอหักจริงๆเหรอ
อะไรเหรอ
นายไม่เล่นต้นไม้ทุบคอหักจริงๆเหรอ
ไม่ เราชอบอันนี้เพราะมันฮิวได้เราจะได้ไม่ต้องทำอะไร
โอ้โหไวเปอร์
มีโบกี้ด้วยนะ
เวเปอร์ออฟแน่เลย
เอาให้ทรงนี้แน่นอน
ไม่ก็กลางแต่กลางน่าจะเป็นอินโวมากกว่า
ใช่
ซาลาจี้อ่ะ
ขึ้นนี่เหรอหรือไง
ขึ้นซ้าย ถ้าจะเอาค่าต้องขึ้นซ้าย
อ่าพุกมาแหละ
ทน
นะ
ปึ๊บ หงตุ้ยมันจะตั้งไงมันไม่ตั้ง
อืม ตั้งดิตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ไวไปแล้ว
เออ
เอ อ
ได้ยินเลย
มันอัพดีเคไป
มันเอาไปนั่นมา
<laughs>
ขึ้นได้นะ
ได้แล้วเฟสอีไปลุย
เออเฟซยิปใหม่เฮีย โอ้หวัดดีไม่ต้องอัพด้วยได้สเต็งเพิ่ม
เดี๋ยวกูรอเอาตรงนั้น
อย่าลืม อย่าลืมหวานนะตรงกลาง
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมวอร์ดิ้งอีกแล้ว
ให้มันเทคเองกูไม่ให้หรอกนะ
เออเล่นกลางต้องเซิร์ฟวอร์ดอะนะ
ไอ้บางตายปะน่ะ
ตายไม่ตาย ดูรูนเฉยๆเผื่อมันไม่เอา
สั่งบักเก็ตมากินเดียวอะเท่าไหร่วะ
เอ้ยโทษนะน้องมือพี่มันเร็ว
เฮ้ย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 ทางปิดทางปิดทาง
ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี
ไอ้เหี้ย
่ ที่นี่ กูว่าเราอาจจะฆ่าได้นะ ต่อย
เอ้ยน้องน่ารักอะ
น้องบิ๊กไง
เอารีเจนมาสู้ จะต่อไปได้ยังไง
ใคร
รีเจนมาสู้ไวเปอร์ไง
เออได้
อาม
อุ้ย
อาม
โน มันตั้งโง่เฮงแล้วอ่ะ ทันไหม สวย
มีคนหลับ
หลับไปแล้วแอบดูร้านค้าแป๊บเดียวเอง
ไปด้วย
ไอ้นี่หายนะเออเช็คหายนะ
แม่งถึกจัง ฆ่าไงวะ เดี๋ยวกูถามเดินหาฆ่าดีกว่า
มันน่ารำคาญ
ตัดมาหน้าสวย
โอ้ยไม่ได้เลยเฮีย
ไอ้บ้าง
ไอ้เฮียอะไรวะ
ต้นไม้อยู่ข้างใต้นะระวังด้วย เดี๋ยวจะรอเอาไวเปอร์ปะ
อุ้ย แพะดีนะแพะกินขี้กินต้นไม้ ไม่งั้นนะสู่ขีดอะ
มีแสงมาเติมไง
เฮ้ยมึงโชคดี เกือบแล้วเกือบแล้วแต่กูว่าเราเลนเรา strong อยู่เลนเราทั้งคู่เก่งคู่
แค่นี้มันก็ต่อเราไม่ได้แล้ว
อืม
ต่อปะ
ไม่มี skill แล้วเลยแต่ต่อย slow อยู่
ทำไมผมเลือกสามเลยวะ
แทงให้อยู่
ได้ฆ่าเรามั้งเมื่อกี้ก็เลยสาม
มีต้นไม้นะถ้าจะให้
แต่เราก็ได้อันฆ่าอันใดตอน
เอาได้นะเออเช็คหายนะ
ไอ้นี่หาย
กูลมลม
เออ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
ไวเปอร์เลนแตกแล้ว
ไปอะ
ทำไมมัน อยู่ถึงตีรถถังอ่ะ
อันใดมันหาย
รถถังไงตา
ไม่ทำไมมันตีรถถังอ่ะ หมายถึงว่า
กี้มันก็ตีรถถังไป
มันตีของมันเองได้ยังไงอ่ะเราไม่ได้อโกเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ระบบช่วยเปล่าแป๊บนึงนะวับ
ผีหลอก ผีหลอก
โอ้ยเฮีย
กินต้นไม้กินต้นไม้เติมเลือดไปก่อน
ไอ้นี่มา ไปเช็ค
มานะอาจจะได้กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เอาได้ปะ
โอ้ยแรงจัดเลย
หายกลางหายกลางหายกลางหาย
ต่อได้นะบัง
เอาได้ปะ
พวกกูอ่ะกำลังสตอยพวกกูกำลังต่อย
ตีได้
อืม
สวยครับ
สวยสวยรวยจัด
เล่นหมีแล้วมันง่ายดิ
เอาไปรีเซ็ตเดี๋ยวกลับไปเติมบน
ไปเอารูนดีกว่า อามไปตัดรูนมันก็ได้นะเดี๋ยวเราตัดรูนนี่
ได้เลย
เรา หน้า
ไม่รูนมันมี
ตรงนี้มีโหวตนะเนี่ย
คนเอาไปแล้ว
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออกใจเย็นใจเย็น
จะอยากสู้กับมันที่นี่
เหี้ยโคตรทรมานในที่สู้กับเออร์เช็คตรงนั้นอะ
โอ้ยเออบุกกันไปว่ะ
ฮิว ไม่มีมานาแล้วว่ะบังถ้ามีมานากูจะซัดอยู่
มีมานานเหมือนกัน
วิ่งมาเลยอ่ะ วิ่งมาเร็วฉันจะรอรับนายอยู่ที่ทางช้างเผือก
หายหาย กูเอาอินโวกไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่บวกมันไม่ทำหาอะไรเลย
อู้ สวย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปล่าได้ล่าได้
สู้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  อืม
เยส
มึงไม่บวกกูไปเลนอื่นก็ได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยต้นไม้ของพ่ออย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
สวัสดีพ่อ อย่าดีพ่อ
อย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่เคยมีลูกแบบแก
สวัสดีพ่อหนูเองจำไม่ได้เหรอ
เราจะฆ่าสลากได้ไหมวะ
ได้ดิ
เมื่อกี้
เรามีอันติ
กูไม่มีอันตินะรอบเนี้ย ล้างยังไม่อันติ
โอ้วาร์ปเยอะจัด
ตีแบบบึ้มบึ้ม
นี่แน่ เออ
กูไม่มีวาร์ปนะเพื่อนรอบเนี้ย
มึงเอามามึงยังไม่ตายเหรอวะ
แม่เย็ด
กำลังไปอ่ะเอาด้านไม่วะ ไอ้เหี้ยไม่มีมานา
โอ้โหโดนซันสไตล์อีกแล้วไอ้เหี้ย
เกิดมาสู้รัวๆเลยไม่ได้เวลเลย
ล็อกเป้าวะนี่ จะแม่งวาร์ปสี่ตัวไอ้สัตว์
หยุดสู้เดี๋ยวนี้
เอาฟ้ากูไปกูเอาส้มมึงไป
เฮียสู้รัวๆอะไรไอ้สัส
เออ
เนี่ยล่างไวเปอร์จมจัดๆแล้ว ตามตัว
ถอยมาสโมกถอยมาสโมก
จะรอให้
เขาเซต vision ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหน
อ้าว
อู้ไปตาม
คีปหมา
ที่บอกหลายคนเกิน
เออ
หายหมด
ไอ้เหี้ย
สามเหลี่ยมปะ
มันมี vision มันมี vision
ไปชนไป
เอาสโมกชนไอ้บางเลย
ไม่ support มันอะไปเอา
นี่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 
ไวเปอร์ดีกว่า เออ
อันใดอยู่นี่ ไหนละ
อ่ะมีสไนด์ด้วยเหรอ
ไม่อันใดอันใด
อันใดอันใด
อ๋อได้ยินสไนด์อยู่นี่
สไนอยู่นี่กูงงเลยนะเกมไหนเนี่ย
ไม่มีตัวไหนหรอกแต่เขาอ่ะ
เอา stack ว่าบัง
มีเหรอ
มี
มีสแตท
เอา
ไป กูกลับไปกันกลางแล้วนะ
รวยเลย อินโวแบบ ไม่ทำอะไรแล้ววันนี้
ไม่ทำอะไรจริงทำสไตล์อย่างเดียว
ไม่มารอซันไซอย่างเดียวมันได้ไงปัญหา
มันมีมือฟาร์มดิมันหาตังค์
ใช่
ไม่เดี๋ยวเรามีบาง15-20 นาทีก็เล่นได้แล้ว
late game ให้เกมกันวะ
เนี่ยกูมีบิงกูเล่นได้แล้วเนี่ย
ท้ายเกมก็มีนันแทน
ใช่ พร้อมเล่นพร้อมเล่น
20 วิเติมครับ
เออเช็ค15 นาที
เย็ด
มีคา
เวล
แม่
ตาลิซึม
โอ้
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ
เหี้ย
เรื่องฟาร์มหาอย่างนี้นี่เอง รวยนักนะตัวแค่เนี้ย
เออ
อืม
ไอโค แล้วไงอ่ะ
สแลมอ่ะ
ที่เสาอ่ะ เหี้ยโคตรอึดเลยสัตว์
สลามจะเล่นฉันไม่ ขังมัน
ไม่สวย
สู้ต่อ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 
สวย
ใครวะโชว์ใครอยู่กับพวกเรา
พลักพลักพลัก
สลัก
ลุมตีเอ้ย
จำมาละเอากลางเอากลางเฮดล่าง
เออเดี๋ยวกูไปตัด
เหี้ยมัวแต่คาตาลิซึมไอ้สัตว์ไม่ดูแมว
ไอ้เหี้ยโชว์วิ่งเข้าง่ายสัตว์เลยเมื่อกี้
อะไรวะ
เอาดิ ไอ้เหียดนะมาเลย
เออ
กดเห็ดได้นะแท้
ลูกชิ้นปลาเคียวอ่ะ
ไอ้ไม่โดน
ก็คนเดียว
ตายเลย มีหวาดป่ะตรงนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังมาส่งกำลังมาส่ง
มันนันตีไปแล้วนะไวเปอร์
กูไม่เก็บรีเจนนะ
เออ
เก็บเลย
ไม่ไหวละมานานไม่พอแต่เดี๋ยวฮิวให้เรื่อย
ไวเปอร์เสียอันตีกูไปละ
ต่อวะกูได้ยืนรอดักตรงนี้
ๆต่อได้ต่อได้ เดี๋ยวจะมาเอากลางกูดันคลิปกลางให้อยู่
คิดว่าน่านะ
ไม่เผื่อมันจะเล่นหลังคอม
เล่นเอาป้อมสูงนะหรือไง
สูงเลยเหรอ18 นาที ไหวเหรอ
ไม่ก็ถอยก่อนก็ได้
ไอ้บางไหวปะ
ไม่ไหว
ถ้า
เดินทะเลอะทะล่าขึ้นไปโดน
แทะไปก็ได้นะ
เอานี่ก่อนก็ได้เอากลางก่อนก็ได้เอากลางแล้วขึ้นโรชานก็ได้นะ
เอ็กโคไอ้สัตว์ ไม่มีได้บิงแล้ว
คลิปดันอยู่
เออเชงไม่มีบินนะ
ไอ้บางมันไปเวลไหนมาวะไอ้เหี้ยเวลเยอะจังวะ
ฮะ
เวลเยอะจังวะเวลเยอะกว่ากูอีก
มึงยืนคนเดียวอ่ะมันได้ค่า
เหี้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยคลิป
รับโลไปนะ
เชี่ยนั้น โอ้ยมึงโกโบเลยเหรอ
มึง skill ไม่โดนมันนะกูบอกทำไมดิ
อุ้ยนึกว่าจับทัน
มีใบมีใบ
กูใบต่อไง อุ้ยขอบคุณ โอ้
เออ เอาบนต่อ อ่ะฮิว
พอมี satellite laser ลงทุกไฟ
แต่เมื่อกี้กูรอดเพราะพายุมาเลยนะอาม
เออ
มันอุตส่าห์ส่งโอเปโตสไตล์มาเลยนะ
เออ
บอกมันอย่าเล่น Helldiver เยอะ
อืม
ปาใส่เพื่อนอยู่ได้ สุดยอดเลยต้นไม้ของพ่อเนี่ย เราทำ priority ตีป้อมกัน
สัตว์
เอาโรชานได้ไหมเอ้ย
เอาชีวิตมันเนี่ยตอนนี้
เจนี่ เอาที่นี่ก่อนเลย รูด
ตีได้ไหม
ผิดทาง
สวย
วิ่งไปเอาโรชานข้างล่างไป
ตะลักอยู่กลาง
ไอ้เคียป้อมแตกด้วยไอ้สัตว์ไอ้เคียอินโวไม่เอาไอ้เคียนั่นไป ลงตลอดเลย
เราลูกมอน
เออไปเอาโรชานไปจะได้ขึ้น
ดัน
ไอ้นั้น มือกูออกปีศาจ
ไป เอาโรชานไป
ออกเรเดียนเนี่ย
กี่ stack แล้วเนี่ย
แปดเอ็ด
เป็ดมิด พัดไม่ไหว เอ๊ะ พิษคุ้นๆว่ะ
เอ้าอีกที่นั่น
เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เอ้ามันมายังไงเนี่ย
ที่คุ้นๆนะเหมือนไม่ใช่ทีมเรา
เออ
อุ้ย ใส่อาร์มเลยเหรอแต่กูฮิวอยู่นะ
บอกพิษอะไร
มันมาไงวะ
เออ
น่าจะหาที่ฟาร์มอยู่แหละ
มีอะไรปลดลิเคนมันได้วะ
เดี๋ยวเราลองขัง
เอาคิดเนี่ย
เอ้า โอ้ยถ้าเขาจ่ายคาตาลิซึมเราอาจจะตายก็ได้นะ
โอ้ยดอกบัวเพียบเลย
อุ้ยดอกบัวดอกบัวขอด้วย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 
เอาสามดอก กูจะเอามานะ
บนไหลวะ
ขโมย Tormentor มันไหม
เออ อุ้ย ไอชอดึงได้
อ้าว
ใบก่อนเลย
ตกปลาได้ตัวใหญ่เชียว
เอาป้อมเลยเอาป้อมมานะเอาป้อมมาป้อมป้อมป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
ไอ้เหี้ย ทีมกูหมดอีกแล้ววะ
เดินอ้อม
เนี่ยแต่ไม่ดี
ตีป้อมยังไงให้เลือดลดไว้สัตว์รอคลิปก่อน
เออเช็คมีบิงยังนะยังเนี่ย
ยัง
ออกฉาดมันออกฉาด
กดสองที่เลยเหรอ
ชอบจัง โคตรดี เอากลางต่อ
เอาคอมพิวเตอร์มันก่อนไหม
ได้หรือกลางต่อก่อนก็ได้เอาทอมพิวเตอร์ก่อนก็ได้
เกม thank you แล้วอ่ะ
ไปมาก่อนแอม เรา
ถ้าเจอรุนกูขอนะกูไม่มีของ
อืม
โอ้โหรุนบน
ไม่เก็บบอลเลย
เฮ้ยรุนดีด้วย
ดีๆด้วย
เหี้ยเอิร์ธเอกเวล8ไอ้สัตว์
แล้วเช็คอยู่บง
ดันต่อได้นะ
เราตัดรูนเวลมันแทบทุกอย่างอะ จะเอตัวเอง
บัง
ดีเจ๊คุง
อาร์มกูโซโล่
ไล่ไปไม่ให้กลับบ้าน
เฮ้ย
กูนึกไม่ถึงอ่ะนะ
แต่อันเนี้ยถึง
กูจ่ายให้เลย ข้างหลังมันจะเข้ามึงแล้ว
อย่างชิลไอ้เหี้ยแบบ ชิล
เราเอาแบบเมื่อกี้ป่ะ
อะไรวะ
แหลกกันละ
อะไรล่ะ
เอาแหละข้างนี้แล้วเราก็ไป
ไปเอาเมกาก่อนก็ได้เอาเมกาก่อนก็ได้
ฆ่ามันบ้าบอ
เอาชัวร์เอาชัวร์
ไม่กันแล้วมั้ง
ไม่น่าเล่นละมั้ง
มันปล่อยแล้ว
คีปมันตีป้อมแรงดีกว่าแต่มันไม่ได้ตีคนแรง
แรงเดี๋ยวนี้แรง
นั่นนายเป็น support จริงๆเหรออ้าว
เดี๋ยว อ่า
ไปเอาป้อมไป นกกู ไม่เป็นไรได้ของละ
มันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
กดแต่งานเออซ่าตัว
<laughs>
ไมไวเปอร์ <laughs>
โอ้
เฮ้ย <laughs> วิ่งสวน
เอว
ทะเลาะกันเองนะไอ้เหี้ย
เบม what เบม what